สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับผมมาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกตอนกลางวันแสกๆแบบนี้นะครับผมเมื่อคืนออกไปจับเขียดตอนสามทุ่มนะครับ ก็ได้เขียดมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวจับถึงเที่ยงคืนเลย เขียดเมื่อวานฝนตกหนักครับเรามาจับเขียดมาน่าจะได้เยอะกว่านั้นอยู่หรอก แต่เดี๋ยววันนี้เราเอามาใส่ เบ็ดหมายนี้ครับผม นะผมหมายนี้ปีที่แล้วผมเอาเหยื่อฮวกมาใส่ไม่ได้สักตัวเลยนะพี่น้อง หมายนี้ปีที่แล้วนี่คือ มีช่อนใหญ่ขึ้นมาให้ดูแบบบ่อยเยอะมาก ปีนี้ผมเออประมาณเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วเนาะเออวันนี้ผมถึงเดือนต้นเดือนผมก็มาดูครั้งหนึ่ง เฮ้ยมันมีของเว้ยมันมีปลาเว้ย เหมือนทุกปีตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมปลาครับตรงเนี้ยบิ่งนี้บิ่งเดียวพี่น้อง จุดเดียวเลย ศูนย์รวมปลานะครับผมก็เลยจะมาแก้มือแล้วตอนนี้ก็คือฝนกำลังจะตกครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนนะครับใส่เหยื่อเขียดนะพี่น้อง ดูว่าตอนกลางวันจะเป็นแบบไหนนะฮะไป ยี่สิบหลัง ยังไม่มีคนใส่ครับ อืม ปักแน่นๆนะพี่น้องเราไม่รู้ว่าปลาไซส์ใหญ่ขนาดไหนครับ ปลาอะไรกิน ใครมา โอ้โหลกโคตรๆเลยพี่น้องผมเอาโทรศัพท์เข้าไปไม่ได้ว่ะ ไม่มีที่ตั้งเดี๋ยวไงขอแซ่ใส่เบรกก่อนครับ เนาะเดี๋ยวไงเขาว่ากัน เนาะจะได้เร็วๆฝนจะตกนะครับดู โอ้ย บรรยากาศไม่น่าไว้ใจครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็ใส่ ใส่เบ็ดเสร็จแล้วนะครับผม นี่มาใส่ตรงนี้อีกหมายหนึ่ง นะครับ ปีที่แล้วก็แบบนี้แหละใส่สองที่สองบิ่งนี่ครับ ไม่ได้สักตัว <laughs> แต่ปีนี้เดี๋ยวเขียดด้วยเออตอนกลางวันด้วย นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน คงทิ้งไว้หลายชั่วโมงอยู่พี่น้อง เพราะว่า รอให้แบบ เออเนาะเผื่อฝนจะตกด้วยอะไรด้วยครับ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันครับ ขอให้มันหมาน เออ ขอให้มันหมานมองไปนี้นี่ยัง ขอให้มันหมานนะพี่น้องโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้ฝนจะตกแล้วนะฮะ ดูเบ็ดอยู่ครับเออโอเค ไป ฝนจะตกแล้ว ฝนจะตกแล้วฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวเจอกันครับ ช่วงบ่ายๆตอนนี้ไม่รู้กี่โมงแล้วประมาณสิบ สิบเอ็ดโมงนะฮะ ตอนบ่ายแก่ๆนั่นแหละเดี๋ยวจะมาดูนะครับ มาดูแล้วก็มากู้เลยนะครับผม มาดูว่า ครั้งนี้จะล้างตาได้ไหมโอ้โหปลาขึ้นพี่น้อง ไป ขอให้มันมันนะครับ สวัสดีครับผม เจอกันตอนบ่าย แก่ๆครับผม <laughs> ทิ้งไว้ห้าชั่วโมงครับพี่น้อง กับเหยื่อเขียด ตายนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่า จะได้ผลบ้างไหมนะครับผม ไปไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้บ่ายสามครึ่งแล้ว ปักเบ็ดตอนเสร็จประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงประมาณห้าชั่วโมงครับ ไปดูเลย เฮ้ยในเชือกมันวะ โอ้โห น่าจะเป็นปลาไหลทุกคน หลุดครับ อืม เหมือนมีรูด้วยพี่น้องมีรูเหมือนมีรูปลาไหล โอ้โห หลุดครับ อืมคันเบ็ดโกงเนี่ยพี่น้องเลย ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว อ้าวนี่หลุดอีก ให้ตายเถอะไอ้ฉี หลุดอีกแล้ว ไม่ติดอีกครับพันกอหญ้า อันนี้หมดครับ มีเบ็ดก้มเบ็ดโค้งเบ็ดงอเลยเหรอ นี่ก็หมดครับ มีปลาขึ้นอยู่นะพี่น้อง เออหมายนี้ ปลากินเลยเฮ้ย แต่ไม่ติดนะ เสียงตรงปลากินไม่ติดนี่นะครับ โอ้โหน้ำลดพี่น้องเอ้ย น้ำลด ดูเขียดลอย น้ำลดครับลดเยอะเลย โอ้ขึ้นไปหัวหน้า เซ็งไหมครับอู้ ลอยปลาไปพี่น้อง โอ้มันหลักรอกิน โอ้ โอเคครับผมยี่สิบหลัง ไม่ได้สักแต้มครับ ฝั่งนู้นไม่มี action กินเลยนะเฮ้ยมีอยู่ น่าจะมีอยู่ไหมถ้าจะไม่ผิดมีอยู่หลังสองหลังแต่โอ้โหฝั่งนี้โอ้โหเสียดายครับ คันแรก หลุดโอ้โหพัน มาไม่ทันนะ อันที่สองนี่คือพันกอหญ้าครับ อันนี้โอ้โหน้ำไม่ถึงงั้นปลาได้ปลาแล้ว น้ำลดโอ้เสียดายพี่น้อง โอเคก็ประมาณนี้ครับผม นะฮะคลิปวันนี้ สั้นๆไม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต้มเลยโอ้โห ฝนทำท่าจะตกก็ไม่ตกครับ อ่ะเดี๋ยว คืนนี้ว่าจะมาหาไส่เบ็ดแต่ไม่รู้ว่าจะได้มาตอนกี่โมงอาจจะได้มาตอนสามทุ่ม อาจจะเป็นการใส่แล้วก็มาถ่ายคลิปช่วงเช้าเป็นกู้เบ็ดตอนเช้านะครับเพราะว่า อันนี้มันจะถ่ายทำตอนคืนมันจะลำบากนะมันจะเสียเวลาด้วยครับ เดี๋ยวจะถ่ายแล้วจะปักเบ็ดนะครับโอเค เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับต้องขอโทษเอ้ยขอโทษขอโทษด้วยไม่ได้สักแต้ม เอ้ยหลุดเฉย เสียดายครับโอ้โหถ้าเป็นไอช่อนนี่ มุดมูดูนูพันก็ยาวหืมมันก็ดีมากนี่ไม่น่า น่าจะเป็นปลาไหลแหละเออ ปกติงูกินไม่เคยไม่เคยหลุดนะ นี่จะเป็นปลาวะ ไม่รู้สิ เพราะมันเชือกมันมุดเข้าไปในน้ำอ่ะเออ ไปติดตรงน้ำเออช่างเหอะอะไรก็มันก็หลุดไปแล้วครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับผม บ๊ายบาย